แฟนละครวิเคราะห์หลังเบลล่าราณีไม่มีละครใหม่หนึ่งปีเต็ม เป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจมหาชนเลยล่ะค่ะสำหรับเบลล่าราณี เพราะไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ปัง แถมยังวางตัวดีจนเป็นที่รักของแฟนๆทั้งประเทศ แต่ในปีนี้แฟนๆก็ไม่ได้ดูละครใหม่ของเธอเลย มีเพียงละครเรื่องเก่าที่เอากลับมารีรันกันรัวๆ ล่าสุดแฟนละครก็ได้ออกมาวิเคราะห์สาเหตุที่ช่องเอาแต่ละครเก่าของเบลล่ามารีรันแล้ว ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นเพราะต้องการลดต้นทุนแต่คงสถานะกำไรเลยต้องเอาละครเก่าของนักแสดงที่อยู่ในกระแสมารีรันเลยต้องเลือกละครของเบลล่าเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ เกินต้านเบลล่าราณีไม่มีละครใหม่ช่องสามส่งละครรีรันรัวๆรับมงเจ้าแม่ละครรีรันเทียนหนึ่งประจำปีสองห้าหกห้ากระทู้นี้ขออวยเบลล่าราณีนักแสดงสาวสังกัดช่องสามปีพศสองห้าหกห้าไม่มีละครใหม่ขอย้ำแฟนๆไม่ได้ดูละครใหม่ของเธอเลยเมื่อช่องสามต้องการลดต้นทุนคงสถานะกำไรหนึ่งในนั้นคือการเลือกรีรันละครอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การดึงละครของนักแสดงที่เป็นที่นิยมอยู่ในกระแสอยู่ในดวงใจมหาชนคงหนีไม่พ้นละครของสาวเบลล่าราณีเริ่มจากเดือนมกราคมกับละครร้อยเล่ห์มารยารีรันไตรมาสหนึ่งเรตติ้งดีมากบางตอนเอาชนะคู่แข่งครองอันดับหนึ่งประจำวันเรตติ้งตอนจบไปที่ สี่จุดหนึ่ง สูงมากสำหรับช่องสามในตอนนี้รอบแรกที่ออกอากาศเรตติ้งจบไปห้ากว่าเลยนะเออปังจริงรอบต่อไปช่องสามจับรีรันลงตอนเย็นตอนบ่ายอีกรอบแน่นอนภาพรวมเรตติ้งไตรมาสสองยังพอไปได้ไตรมาสสามเอาแล้วเรตติ้งละครเริ่มไม่ดีเพราะเข้าสู่ฤดูมรสุมฝนฟ้าคืออุปสรรคของเรตติ้งละครไทยช่องสามส่งละครปฏิวัติดารีรันรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ครองเวลา prime time tier หนึ่งเช่นเคยปรากฏว่าเรตติ้งก็ดีดีตามเคยตอนจบฟาดเรตติ้งชนะคู่แข่งไปแบบสวยๆไตรมาสสี่ช่องสามก็ไม่พลาดอีกส่งละครให้รักพิพากษามารีรันครั้งแรกในช่วง tier หนึ่งเช่นเคยแต่ผิดคาดเรตติ้งไม่ได้ตามเป้าเพราะเมื่อออนแอร์ครั้งแรกเรตติ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเสียงบ่นจากคนดูหลายประการแต่ช่องก็มิได้นำพานำมาจัดตามใจฉันเรตติ้งเลยจบไปแบบเหงาๆเรตติ้ง หนึ่งจุดเก้า แต่ได้เงินขายโฆษณาเน้นๆเลยยัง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 ไม่นำใจช่องสามพอจัดละครลูกทาสมารีรันช่วงเทียร์สองเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เอาสิเอากระช่องละครใหม่ๆหาได้จัดให้เบลล่าไม่เลือกรีรันจนน้องช้ำไปหมดเลยใดๆจะส่งละครเก่ารีรันของเบลล่ามาหลายรอบก็ไม่ไหวนะช่องสามหลังจบละครพรหมลิขิตขอให้ส่งละครดีๆให้เบลล่ามากๆหน่อยเพราะถ้าบทดีละครสนุกเรตติ้งก็จะตามมาคุณก็จะมีละครพร้อมรีรัน สองถึงสาม รอบไปอีกเฮ้องานนี้แฟนละครก็ได้ออกมาวิเคราะห์รัวๆเลยล่ะค่ะซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่าแม้ละครเรื่องเก่าของเบลล่าจะปังแค่ไหนแต่ก็อยากจะติดตามผลงานใหม่ของสาวคนนี้อยู่ดีเอาเป็นว่าจะได้ชมละครใหม่ของเบลล่าตอนไหนก็ต้องรอติดตามกันฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ